ถ้าเทสเสร็จเรียบร้อย ก็จะถมดิน ถมทราย15 เซน และเทคอนกรีต25 เซน
คือที่ผมได้รับ จากท่านตั้มบอกว่าทางบ้านลาดจะขอใช้ทาง
เออ
จากวันที่5ไปถึงหลังสงกรานต์ผมก็เลยอยากให้ทาง ทำหนังสือให้ผมหน่อยได้ไหมว่า ขอใช้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งเตรียมคอนกรีตอย่างเงี้ย
ได้
เพื่อผมอย่างงี้ผมจะได้บอกนายว่ามันช้าเพราะอะไรเมื่อติดเพราะว่าทางนี้ขอใช้ใช่ครับ
ได้ขอใช้ก่อนจะเพิ่งเทคอนกรีตในช่วง
ช่วงวันที่5ถึงวันที่หลังสงกรานต์
5 ถึงวันที่ 20ไม่เผื่อไว้
5 ถึง 20ได้
นี่ใช่ผมจะได้
เผื่อ ช่างติดลม
จากวันที่20ไปผมจะได้เริ่มลงทรายแล้วก็เทคอนกรีต
อืม
นะครับเพราะนั้นมันจะไม่เสร็จ เนาะ
ลงทรายให้ทุกคนมาดูเรา
ครับ
จะลงอยู่5 เซน
แต่ว่า
แต่คอนกรีต25 ทางเทศบาลเราทำ15
ช่วงนี้ ผมก็จะกันไว้ก่อนว่ากลัวสงกรานต์เดี๋ยวกลัวรถมอเตอร์ไซค์พวกเมาพวกอะไรเดี๋ยว
ได้
ลงข้างเราไปทำคันไว้ กลัวมันมอเตอร์ไซค์มันเมามามันไม่อยู่เลยมันลงไปข้างล่าง
อืม
เต็มหาเดี๋ยวผมจะทำเอาเชือกมาขึงอะไรมาขึงไว้อยู่นะครับ
อืม
แต่ก็มันได้ชั่วคราวนะครับเพราะว่าจะมาทำไม่เสร็จ
อ่า
ทรายยังไม่ลงใช่ไหมร
ยังรอหลังสงกรานต์
อเสร็จนะ
เรื่องของการ
ครับผม รอวันที่20วันนั้น
โอเคแสดงว่าพรุ่งนี้เรามาอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาดูว่าการเจาะ
ประเทศ
ครับ
ความแข็งแรงของดินที่บดอัดเนี่ยเ
ครับ
ครับ
ป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่
ทานไหมครับประมาณนี้แหละครับประมาณ10
ครับ
โมงเนี่ยเดี๋ยวเขาให้เข้ามา
ครับท่าน
ประมาณ10 โมง
เจาะ ครับ เขาจะเจาะตลอดเนี่ย ทุก
อืม
ตามมาตรฐานแล้วผมไม่รู้กัน
ป
ครับ
กติเนาะตามจอถนนเนาะ
ครับ
เขาจะสเวย์ ช่วงกลางถนนเลยแล้วก็ริม สมมติว่าประมาณ50 เมตรเจาะกลางถนน ถ้าเรา เจาะฝั่งขวา50 เมตรแล้วไปเจาะฝั่งซ้ายอีก50 เมตร
อ่า
แค่นี้ก็โอเคแล้ว
ครับ
อย่าไปเจาะไอ้ตรงที่บดแน่นๆนะ
เอาเจาะตรงไหนครับ
ไม่ตัวนี้
ตามระยะครับ
ให้เราเลือกเอาเลย
เออเออเออ
ให้เราเลือกเลย ให้ทำร้านเลือกเลยมันจะง่าย เพราะเทศบาลจะได้ดู
ได้ได้
แล้วตอนที่บดอัดมันเป็นชั้นๆอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็
กดอาทิตย์ชั้นอยู่ในชั้นเนี่ย
ทีละชั้น
ได้มาดูอยู่
ก็มันขึ้นมาจากดินเดิมไม่กี่เมตรเองครับดินเดิมลงไปนี้ก็ประมาณเมตรจากฝั่งนู้นนะเมตรหนึ่งแต่ตรงนี้อาจจะประมาณ2 เมตรเองดินเดิมที่มันอยู่นะครับรถดีอยู่ครับเดี๋ยวนี้
อืม
ครับ
สั้นอยู่บ่ในแผนเขาสั้นกึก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 อยู่บ่
สั้น
ความชันความกว้างเนี่ยเราพอใจแต่เรื่องของโครงสร้างว่าแข็งแรงหรือไม่พรุ่งนี้เราก็จะได้คำตอบ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณมากที่เราได้มีการแก้ไขถือว่าเป็นการรื้อฟื้นครั้งใหญ่เลย
แล้วเป็นถามเป็นกลางให้นะครับเป็นกลางให้ ทำถนนใหญ่อย่างนี้ปุ๊บนี่ คอนกรีตนี่จะกว้างเท่าไหร่
8 เมตรตามแบบ8 เมตร
เอาเป็น8 เมตรใช่ไหม
ครับ
8 เมตรข้างละ4ข้างละ4
ครับ
ของพวกเราคง7เนาะ
เจ็ด
ต
7
อนนี้ทำเป็น8ให้โอเคก็โอเคเนาะ เผื่อแบบชุมชนของเรามา
หนากว่าอีกหนา 25 เซน
รถวิ่งเผื่อชุมชนมาดูวิวจอดที่จอดมอเตอร์ไซค์แล้วด้วย ก็โอเค
มาตรฐานทางหลวง
ครับ
สติง
นะ
แต่ที่ได้ไปยังขาดแบบ
350
ได้สั่งให้ 350 ครับเพราะว่าเคยไปประสานกับ
พื้นแผ่นคอนกรีต
มิกเขาแล้วเขาโอเคเขาทำได้
สติง350
ครับผม
โอเค
เพราะว่า240มัน สั่งแซมก็ไม่อยู่ครับ
240เป็นของ
พวกเราอยากได้แบบเพิ่มอ่ะ
เทศบาลเทศบาลระบบเทศบาล
ครับ
ได้ไหมล่ะแบบที่ให้มามันยัง
มันขาดอะไรครับ
มันมีแบบพื้นคอนกรีตนะแบบความหนาอะไรอย่างเงี้ยพร้อมเหล็กเสริมอะไรเนี่ย
อ้าวก็ให้ไปแล้วไงครับ
ไม่มีนะเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูก็ได้
มีครับอยู่นั่นแหละ มันอ้างไปแบบทางหลวง
นี่คือ ก็ เทคอนกรีตมัน เล็กล่ะว่างชี้แจงเลย
เหล็ก6 มิล
เหล็ก6 มิล
แอด 20
S20
เล็กของมินบ่เป็นซ้ำนี้ว่ะ
เหล็ก
เล็กของมินซ้ำนี้
แม่นแม่นทำนั่นน่ะน้อยกว่านี้นิดนึง
ของเขาใส่3บ่แม่นเท่านั้นเขา
ของเฮา4
4ของเขา4ตัวนี้ใส่6โอเค
เฮา 10คูณ30อันนี้6 มาผูกหน้างานเลยบ่หรือสั่งมาแต่สำเร็จมาเลย
คูณ 9 แม่นครับ กูนางานครับ
แข็งแรงอยู่ดอก นะ แต่สำคัญคือว่างทั้งๆเด้ออย่าให้ลุมเด้อสร้างต่ำ
เหล็ก เหล็กเขาใช้เหล็ก ท่านนอน
ฮะ
เหล็กใช้เหล็ก6 มิล
6 มิล
เหล็กไวเมียดเนี่ย แต่ของเทศบาลเราใช้4 แต่เขาใช้6ขอเขาเป็น6เพราะมันกลัวน้ำหนักเพราะทางเส้นนี้มันเป็นทาง
4 มิล
ทางพิเศษ
ทำพิเศษ
ทางพิเศษเพราะเผื่อมันลดน้ำหนักเราไม่เลื่อนเข้าใจ
การสุดตัว
เดี๋ยวดูแบบ
ข้างๆไหลทางโอเคบ่เรียบร้อยกันมันบ่มีปัญหาเนาะ
เราปรับอีกทีนึง
ไหลทางเดียวคงมีเพิ่มอีกนะเนี่ยมันยังไม่เสร็จหรอก
ครับ
แล้วนี่ลูกหลังข้างละเม็ดบ่
เทคอนกรีตความ
ไหลทางคอนกรีต
เล็กไวเมตร 6 เมตรเพราะว่า 6 นิ้ว6
เนาะยาว 50 เซนคือเทศบาลเด้อ
นิ้ว
คือตอนนี้ไหลทางกับถนนมันจะกว้างกว่าในแบบคือตอนนี้นะครับ
ไหลทาง
พอได้10 เมตรมัน10 เมตรมันจะอยู่
แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับนะ ทำเพื่อชาวบ้านนะครับนะ เพราะที่ชาวบ้านที่มันมาไม่มีหากันนายก ในเรื่องการว่างทอ
ครับ
ผมจะได้ว่างให้ว่างทอไหมผม3 จุด
ครับ
จุดแรกที่เขาไปขุดตอนนั้นเขาจะทำนะที่เขาตึงแห่เนาะมันเนาะเขาว่าเนาะอยากให้ว่างในจุดหนึ่ง
ครับ
จุดที่2หรือข้างหลังโล่งปุ๋ยใหม่ ที่เราสต็อก ไว้นะ แล้วก็จุดที่3หลัง ลงปุ๋ย ลงตรงข้ามกับบ้านผู้ ที่ดินของที่นาของผู้ใหญ่บ้านพง นี่จะถม3จุดเนี่ย
อ๋อ ต้นนั้นก็ ลงได้แต่ว่า จะลงลึกแห้งบ่ได้เพราะว่าน้ำเขามันจะแห้ง
มันไม่ได้ น่าจะแห้ง
ลงระดับที่ว่างสร้างต่ำว่างไว้
แต่ผมมาน้ำกันเอาตอนว่างเดี๋ยวผม
ตอน
ครับ
ครับ
มาทางครับเพราะว่าเดี๋ยวว่างแล้วมันก็จะมีปัญหากับชาวบ้าน
ตอนว่างเบิ่งกันนะครับ
แม่นครับ
อีกก็ว่า
แม่น
เดี๋ยว
มันบ่แล้วอีกเรื่อง
เอิ้นชาวบ้านเอิ้นไอ้นี่ไปเบิ่งนำ
ก่ อนจะว่าง
หน้า
ก่อนจะว่างปุ๊บนี่จะให้
เออ ให้คุยกันเรียบร้อยครับตกลงกันก่อนเด้อว่าถ้าว่างแล้วให้ผมมาลืออีก
ผมจะว่าง
แม่นจังบ่
เด้อผมมาลือเด้อ
บ่
มีปัญหาครับให้ชาวนาเขามาเบิ่งนำ
จะว่างครั้งเดียวคือจบเลย
ครับ
เอาผู้ใหญ่บ้านเอาชาวบ้านเอามาลาดเอาทั้งเทศบาล
อืม อืม อืม
ผู้ใหญ่บ้านมาสทมาเบิ่งกันเลยครับเอาให้จบทีเดียวเลย บ่แม่น
แม่นครับ
ถามผู้ใดบ่มาปุ๊บ
บ่มีสิทธิ์แย้ง
ห้ามขัดแย้งเขาครับ
บ่มี
เพราะปัญหาตรงนี้มันเจอเยอะ คือ เวลาพวกนี้เขาพูดให้ฟังเขาว่า เนี่ย
เดี๋ยวผมหาไม่เจอดิ รอโอ้ที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะฮะ
เมื่อกี้ว่า
เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตรงนี้
ขาดอะไรนะ
นี่แบบนะครับนี่แบบนี่แบบดูแบบดูแบบนี่
นี่ฮะ ตัวนี้เขาให้อ้างอิงตามนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เออแต่มันไม่มีมาไง
สอนอนี้ไม่มีเดี๋ยวผมพาให้แผ่นเดียวใช่ไหม
เพื่อที่จะดูตัวนี้ใช่ไหมเพราะว่างานอื่นมันจบหมดแล้วใช่ไหมฮะเหลือตัวนี้นะ
โอเคได้ครับ ได้ครับผม ครับผม
ได้ เดี๋ยว
โอเคครับเดี๋ยวผมมาให้
อ้าวทางนั้นจบแล้ว ทำธุระก่อนต่อเลย
ก็อยากพูดให้ชัดเจนพูด
ครับ
ซ้ำไปซ้ำมาวันนี้เนี่ยมาเพื่อมาดูความจริง นะครับมาดูความจริงเราก็ยังขาดความรู้ในเรื่องการทำถนนอยู่นะครับ
ครับ
ซึ่งเอาความจริงนี่แหละ
ครับ
นะ ทีนี้จะทำกันยังไงมันก็ต้องมีแบบประกอบนะครับ ที่ผ่านมาก็เราพอใจเรื่องอะไรเราก็บอกตรงๆ
ครับผมต้อง
อย่างพอใจเรื่อง รถวิ่งขึ้นมาแล้วมันไม่ชันมากแสดงว่ากรมชลแก้ไขแล้ว
ครับ
ถนนความกว้างก็แก้ให้เรา
ครับ
เนี่ยเราพอใจสองจุดนี้สิ่งที่ประจักษ์กับเรา แล้ว นายช่างบอกว่า ถ้ารถหนักๆวิ่งมาแล้วมันไม่ทรุดก็คุยกันนะเราก็ใช้ได้นะเราก็ดูแล้วเทหินคลุกแล้วก็พอใจในจุดนี้แต่เรื่องความแข็งแรงพวกนี้เราจะได้คำตอบ
ครับผม
ก็คือเจาะไปแล้วมันต้องใช้เวลาวันละอาทิตย์หนึ่งครับมันถึงจะรู้ได้คำตอบไม่ใช่ว่าเจาะเลยมันจะได้เลยไม่ได้นะครับ
เอาละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำหนังสือให้
จอดเอาคนเอาคนไป
ใช่ก็ทำน้องล่ามาล่าทำสื่อหานายกแข่งหาผมไว้ว่าหนึ่งขอให้หยุด ช่วงวันที่5ถึงวันที่20นะครับ
ผมจะทวง หนังสือแต่งตั้งไอ้ผู้ตรวจสอบกรรมการ5 คน5 คนหรือ7 คนนะ
5 คน
5 คน ต้องให้แต่งตั้งมาด้วยคือทำให้มันถูกเพราะว่าต่อไปเนี่ย พวกผมนี่แหละ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็จะเรียกไป บอกว่าดินดอนว่ายังไงเล่า บอกว่าจะมาตรวจสอบอ่ะ
มันก็เหมือนกับมันแต่งตั้งไม่ได้กรมแต่งตั้งไม่
ผมก็จะอ้างด้วยว่า ผม
ก็มีท่าน
ได้
งั้นถ้าแต่งตั้งไม่ได้ก็เอาเรื่องพวกผมไม่ได้เหมือนกันนะ
ก็ต้องให้ เอาไม่ได้อยู่แล้วครับเอาไม่ได้อยู่แล้ว
มีท่านดอนมีผม
เออ
เพื่อนพง
ก็ถ้าทางอบตแต่งได้เทศบาลแต่งตั้งเนี่ยโอเค
แล้วก็ กำนันวะ
มีกำนันมีท่าน
ได้
แล้ว
นายก
อืม
ก็
มีผมมีท่านผู้ใหญ่
เพื่อ ไม่
และ มีเจ้าท่านอีกคนผู้ใหญ่บ้านหมู่10อีกคนนึง
เดี๋ยวผู้ใหญ่มัน10,500
ใช่
แล้วผมตั้งไม่ได้
คือมาวันนี้เราจะตรงไปตรงมากันเพราะว่าอันนี้มัน
ผมตั้งไม่ได้เพราะว่า อำนาจของกรมชลประทานจะไปตั้ง ผมของหน่วยงานอื่นได้ไงผมก็ไปตั้งเงินมาตรวจสอบงานตัวเองไม่ได้คือ
ไม่ ได้เข้าใจ แต่เวลาตรวจสอบพวกนี้
เออถ้าอบตตั้งนี่
ให้กลุ่มของคณะกรรมการ5คน
อืม
ซึ่งมีหนังสือ
อืม
แต่ละคนเป็นกรรมการให้ทำหนังสือมาเซ็นว่าเห็นชอบด้วยมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะท่านได้มาตรวจดูไหมท่านได้มาตรวจดูไหมอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ผมทำให้
มีกล้องอยู่
ครับ
นี่มีแล้วนี่โดนก็มี
เอา
เดี๋ยวมึงต้องมี
กล้องเราไปไหนแล้วถอดออกยัง
จันโค้ง อื่น
ครับ
นู่นเราทำอะไรกัน
เขาจะ ไม่ เจาะถนนเนี่ยต้องเจาะ
บันทึกไว้นั่น
ท่านใช้ต่อวะ
<laughs> ฮะ
ใช้ต่อวะ
เนี่ยกล้อง
ติดไว้ตลอดเลย
ความจริงอยากได้ไฟมั้งนะกล้องมวยอยากได้
อีกอันหนึ่งที่จะรายงาน ก็คือว่า
ไฟสว่างสว่างนะ
ที่
แม่นตัวละเอามาขึ้นผมเด้อไฟผมมีนะนี่
ไฟมีกี่จุด
ตั้ม
3ครับ
ครับอัน
เอามาติดเด้อ
อ๋อยังไม่ติดเนาะ
ยังไฟไม่ว่า
อีกอันหนึ่งที่ช่างตั้ม รายงานมาว่า เรื่องเสาไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
มันมีหนังสือ อะไรจากไฟฟ้ามาว่าถ้าจะย้ายเสาไฟฟ้ามันต้องเสีย600,000แต่ตอนนี้ทางราชธานีอโศกได้ดำเนินการแล้วเสีย40,000เราเสียไปแล้ว ที่พูดเนี่ยเพื่อจะมาแจ้งให้ฟังว่า เราได้มามีส่วนร่วมด้วย ไม่ได้เรียกร้องอะไร
เอา โค้งมาหมดแล้วนะเดี๋ยวให้สร้างไฟมาติดให้ จังหวัดสงกรานต์มาบรรลาดจะเห็นหง
แล้วก็
ติดอะไร
ว่า10 ล้อ
ผมเอาสปอร์ตเลยชั่วคราวครับเพราะว่าถามว่าติดเลยเดี๋ยวผมทำงานเดี๋ยวผมก็ต้องมา
หนักอีก
ยากอีก
แล้วก็
ติดก้ม
แม่นครับเพราะว่าสายผมไม่รู้ว่าสายดับเส้นนี้เขาดึงมาบ่นะครับช่วงนี้
มาผุ่นมันไปหอดผุ่นแล้วไปหอดบรรลาดสุดเลยนี่ได้รับนี่ตลอดเลยนี่
ผมเอาสปอร์ตไลท์โซลาร์เซลล์มาชั่วคราวเลย
ชั่วคราวเนาะอย่าลืมนะล่ะ
เพราะเดี๋ยวผมเรา ถนนขึ้นยังมันจะขวางนะครับเพราะแม่โคต้องทำงานต่ออีกอยู่ช่วง
ก็บอกกับเราว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าถ้ามันขัดข้องยังไงเราจะได้ติดต่อกับทางกรมไฟฟ้าให้มาช่วยเหลือ
ได้ประสานกับทางท่าน พิทักษ์บุญ บารมีท่าน
ครับ
ว่าได้ช่วยเหลือครับผม
กสิต้นนี้ต้นหนึงต้นนี้ต้นหนึงต้นโค้งต้นหนึงเนาะแต่ว่าสิใส่สปอตไลท์แทนก่อน
แม่นครับเพราะว่าสปอตไลท์มาติดตั้งแทนก่อนครับชั่วคราวนะครับ
คมสิยืนมันขวาง
พอทาง
ขวางแม่น
จักบอกเอาลงช่องเลย
ได้อยู่พี่เพราะเดี๋ยวมันโค้งมันคล่องตัว
ดินที่ขอยืมเราไปยังอยากให้คืนอยู่นะ
ผมก็เอาลงกบไปแล้วครับ
กบแล้วเหรอ
ใช่ครับ
กบแล้ว
แต่พอดียังไม่ได้ถ่ายรูปส่งด้วยวันนั้น
เอาวันนี้กันเราพูดกันครบทุกเรื่องนะ พูดกันแบบน้ำใสใจจริงต้องขอบคุณมาก
เอามาติดก่อนก็ได้เด้อเพราะว่าเดี๋ยวหาบรรลาดเขาเที่ยวมาซื้อของกันทำมันขึ้นอย่างอุบัติเหตุ
งานตอนนี้จบแล้วเนาะคุยเรื่องส่วนตัวได้ไหมทีนี้
ได้
พวกใหม่ใหญ่
เพราะปกติ ถ้ากล้องทำมันลาดเยอะผมก็อยากให้มันลาดปุ๊บไปติดกล้องที่หน้าป้อมยามให้หน่อยด้วย การอุบัติเหตุ พอป้อมเลยปุ๊บไม่มีงบประมาณ ต่างคนต่างช่วยกันตอนนั้น
ตอนนี้ขอโครงการเทศบาลแล้ว
ติดเฉพาะกิจหรือว่าติดตลอดไปเนี่ยเฉพาะกิจ แบบไม่ท่านนายกเสนอมาเดี๋ยวผมไปเรียนที่ประชุม
ตัวเท่าไหร่ ตัวนี้
กล้องโซลาร์เซลล์ครับโซลาร์เซลล์นี่มันจะใช้ไฟจากแสงแดดแล้วก็ไม่ต้องอาศัยไฟหลวงเลย ครับแล้วก็เล็กแล้วก็เปิดยาวตั้งแต่3 เดือนเนี่ยเปิดไม่เคยปิดเลยเนี่ย ครับชุดนี้มันก็แพงพอสมควร
ไม่ มันป้องกันอะไร อุบัติเหตุใช่ไหม
ไม่ไปดูเผื่อเกิดอุบัติเหตุที่
โอ้
ขโมยมาผ่านมาทางนี้เรา
นับว่า เป็นความรู้สึกที่ดีมากที่มาขอกล้องเรา ดีดี ฮะเดี๋ยวไปเสนอกรรมการ แล้วคนติดคนนี้
มือกล้อง
นี่คนนี้ด้วยนะนี่
เพราะหนึ่งในชุมชนของเรา ไม่ใช่รถใครหรอกรถทางองค์ทางอื่นรถทางมันลาดรถทางก็ แต่ในหมู่บ้านตำบลของเราเผื่อออกถนนใหญ่ที่นี่เผื่อมันเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ยเราจะได้ดูกล้องช่วย ข้อมูลของฐานด้วย
พูดเรื่องเครียดแล้วจะพูดเรื่องดีให้ฟัง มีชาวบ้านมาร้องเรียนว่าท่านทำช้ามาก นะ รู้สึกหน้ายับแล้วนะ ผมก็พวกเราช่วยแก้ตัวให้นะครับไม่ใช่แก้ตัวหรอกเพราะอธิบายความจริงให้ว่า อย่าไปเอาเรื่องกรมชลเลย เพราะว่าที่ช้าเนี่ยเพราะว่าชาวบ้านนั่นแหละ เรากำลังจะ เกลี่ยดินมันเหลือไงชาวบ้านก็มาขอให้เอาไป ถมที่ไอ้วัดนู่นวัดนี่อะไรบ้าง ไอ้น้ำไม่ไหลก็มาขอเราก่อน เราบอกเราไปนั่นไม่ได้เราก็มาขอกรมชลเนี่ยช่างตั้มเนี่ย กรมชลให้ไปแหวกทางน้ำให้มันก็เลยช้ากว่ากำหนด
ใช่ครับ
นะอันนี้แหละ
รวมก็ 3-4 วัน
วันนั้นผมทำหนังสือแล้วนะว่าจะไป ร้องทุกข์ไม่ใช่ร้องเรียนนะไปร้องทุกข์ว่าเราเดือดร้อนเราถนนไม่มีใช้แต่พอมารู้ช่างตั้มนอกจากจะไม่เอาเรื่องแล้วยังเห็นใจนะ อ้าว
พองานเยอะ พองานเยอะในชุมชน งานตัวเองถ้าทำจริงคือเสร็จตั้งนานแต่มันติดที่งานผู้นำชุมชนของเรา
คือเราพูดกันตามความจริงวันนี้ครับสวัสดี
ลองเขา
ครับ
ก็เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรครับเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เขาไปเจาะ ก็ test เดี๋ยวทางบ้านเราก็จะมาดูด้วย
ครับ
ก็ test ตามมาตรฐานเขาแหละว่ากี่จุดกี่จุด
ระเบียบมา
ครับ ก็วันนี้มีอะไรครับจบแล้ว แล้วก็ทางบ้านเขาขอใช้ถนนระหว่างวันที่5ถึงที่20
5 ถึง 20ครับ
5 ถึง 20ใช่ไหม
เดี๋ยวทางเทศบาลจะทำหนังสือให้
ขอใช้ถนนก่อนอย่าให้เราเพิ่งใช้ก่อสร้าง
ให้ทางราชทำหนังสือของเทศบาล
เขามีงาน
เทศบาลทำหนังสือ
เขามีงานอยู่ข้างใน
ส่งที่
นี่คือเรื่อง ขยายเวลา
ขอใช้ถนน
ใช้ถนน
ครับ ทำหนังสือไปก็ส่งทางพอเลย แต่พอก็ทำหนังสือไปทางไปหาทางกรมชล
เหลือ test
เราก็คุยกันตาม
ครับ
ภาษาพี่น้องแล้วครับท่าน คือเราพูดความจริงกัน แต่เราก็ไม่ลืมความเป็นพี่เป็นน้องว่า หลังจาก Box Culvert เสร็จอย่าลืมนะเราเป็นพี่น้องกันต่อนะครับ เพราะว่าตำบลเรายังต้องพัฒนาต่อไป แต่ตรงนี้มันบกพร่องเราต้องแก้ให้ถูกต้อง
ชั้นอื่นอีกไม่มีใช่ไหมมีแค่นี้แล้วเนาะ
เดี๋ยวมีจะแจ้ง
อ๋อครับผมครับผมครับ
คิดกันได้กัน
แจ้งกันนะครับ
รูปแบบโครงสร้างคอนกรีตก็บอกแล้วหนาเท่าไหร่ strength กว้างยาวใช้เหล็กอะไร
เดี๋ยวแบบ
คุยกันแล้ว
เอาให้หาแบบมาให้พี่อีกแผ่นหนึ่ง
มีคนบอกว่าทำไมเราไม่เอาเรื่อง ไม่เดินหน้าเอาเรื่อง เราบอกเราเอางาน เราเอาความเป็นพี่เป็นน้อง แต่เอางานเอาความจริง เอามาตรฐาน เอาเรื่องเมื่อเอางานแล้วก็เอาให้เปิดโอกาสนะ เพราะว่าทางกรมชลก็เต็มใจที่จะแก้ไข แก้ไขถือว่าแก้ไขไปมากเลย เราเอางานเราพักเรื่องเลย <laughs> วันนี้พูดกันแบบจริงใจท่านไม่มีอะไรเก็บไว้ในใจพูดกันให้หมด จะได้ไม่ไปพูดลับหลังกัน
ครับขออนุญาตถามนิดนึงครับตอนเฮาเทถนน คือเฮาอยากให้ท่านมันเกิดการรับโค้งนะถนนมันรับตอนเอียงนะ
เอียง
ให้มันเอียงให้มันรับการเข้าโค้งนะครับก็คือต้นนี้แจ้งครับต้นนี้แจ้งครับ
แจ้งเพื่อทราบ
มาเทคอนกรีตเนาะ
แม่นครับตอนเทอยากให้มันรับตอนเข้าโค้งเพื่อมันจะบ่
เอาว่าไงส่วนนั้นมาผมเห็นเอียงสี่
ครับ
ส่วนนี้มาตรงแต่เส้นเป็นเส้นเป็นนี่เอียงทั้งนี้
ครับ
ซูเปอร์
เอียงอะไรแค่นิดหน่อยแค่นี้มันก็เอียงไม่ได้ อยู่ข้างตั้งแบบเอียงน้อยนึงแค่นั้น ไป
ตามหลักการ
แม่นไม่ควรเพื่อน ไปนี่เอียงไปสิ ถ้าไปนี่เอียงไปสิ
คือความจริงว่าวิศวกรรมมันคันบ่ได้มันบ่ได้ความเร็วแห้งนะครับมันบ่จำเป็นต้องเอียงก็ได้เพราะว่าแต่ว่าคันแบบเข้าขับสำรวงมันให้เร็วๆจังซี่มันจำเป็นต้องเอียงรับ แต่ตัวเนี้ยมันบ่ได้ใส่ความเร็วอย่างขึ้นมาขึ้นโน่นมามันก็สิประมาณ30 40นี่นะครับมันก็แทบบ่ได้จำเป็นแต่ว่าคัน เฮาเฮ็ดเอียงสองฝั่งน้ำมันก็สิบ่ขังกลางมันก็สิเป็นประโยชน์กับผู้สัญจรนะครับแล้วกันเฮ็ดเอียงมันก็อาจจะน้ำมาขังอีกฝั่งหนึงคือมีปัญหาอีกนะครับ
ติดป้ายแทนได้ไหมครับ
เออ
ให้ผมติดป้ายแทนว่า
ก็แล้วแต่ทางกรมชลครับตอนนี้ปรึกษาเฉยๆครับ
นะฮะ ครับ
ครับ
ติดตรง ติดป้ายทางโค้งหน้าทางโค้งตรงนี้
ครับ ครับครับ
น่าจะโอเค
คือ ต้องเรียนทางมาลาดอย่างนี้ครับว่าทางปปชเพิ่นเสนอผมมาว่าให้ผมปักป้าย30 ตัน
ใครนะปปช
ปปช
ปปชนี่ใคร
ปปชหน่วยตรวจสอบอะครับ ที่เขามาดูตัวเนี้ย
เขาให้ทำอะไรฮะ
ให้ผมปักป้าย30 ตัน
วิ่งได้30 ตัน
ครับ
แต่ว่าก็ให้ผมปักนะครับก็แล้วแต่ว่าจะใช้
เราใช้เท่าไหร่เท่าไหร่
เออแต่ว่าเขาแนะนำผมอย่างนี้
อันนั้นเข้าใจอยู่
ครับ
แต่ว่า คือการทำงานตรงนี้มันเป็นการทำงานกับ
ครับ
ท้องถิ่น มันต้องตอบโจทย์กับของท้องถิ่น ซึ่งเราจบไปแล้วเราไม่พูดแล้วโจทย์ตอบโจทย์ท้องถิ่นคือท้องถิ่นเคยทำความแข็งแรงที่ 70 ตัน เพราะว่า อันนี้มันเวอร์ไปนะเวอร์ไปแต่ว่าเราทำจริงๆ เราทำบ้านลาดทำฮะเพราะนั้นงบประมาณที่ได้มาไม่พอเราทำเองเราใช้หิน เพราะเรารู้ตัวว่าเราขนหินหนักๆเลย นะครับ เราขนหินมา 6,000 ตัน นะครับที่ถมไปเนี่ยเพื่อให้ถนนของเรารองรับการขนหินที่หนัก 70 ตัน 80 ตันก็มีฮะ เพื่อตอบโจทย์ตรงนั้น แล้วตอนนั้น box culvert รุ่นนั้นก็ใช้ได้ ทีนี้เราก็ปรารถนาสิเพราะ เราต้องป้องกันตัวเองด้วยว่า box culvert ที่ทำตัวใหม่เนี่ย ถ้ามันพังเพราะบ้านลาด ใช้เนี่ย แสดงว่าตัวนี้ไม่ตอบโจทย์ อันนั้นให้เข้าใจตามนี้ ทีนี้จะเป็นไปตามหลักวิชายังไงก็เป็นเรื่องที่ เราทำตามความสมควรฮะ ในใจผมคิดแค่นั้นว่าที่อยากให้ได้
คือเมื่อกี้ท่านชี้แบบให้เป็นกลางให้ คือว่า น้ำหนักตัวนี้พวกนี้ถ้าเราใส่50 ตัน 80 ตันคือวิ่งได้ แต่ที่ทางกรมชลพูดหนึ่งเขาจะติดป้ายคือ 30 ตันกันเผื่อไว้เพราะให้ตั้งตามหลักการตามกฎหมายตามกฎหมาย เพราะปกติตามการผมเคยวิ่งรถหนักมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะปกติ รถเทรลเลอร์ 18 ล้อวิ่งได้แค่ 52 ตัน ต้อง test ทั้งรถทั้งอะไรนะ ทั้งรถทั้งอะไรเลย ถ้าจะออกเดี๋ยวนี้ปุ๊บกฎหมายออกมาใหม่ ถ้าจะย้ายเครื่องจักรหนัก แต่ละที่เดี๋ยวนี้ต้องทำหนังสือไปหากรมชล เราไปยื่นว่ากรมทางหลวงว่าเราจะวิ่งเส้นไหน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 ไปได้ให้วิ่งได้เฉพาะกลางคืน แต่ก่อนวิ่งได้ทั้งกลางวันกลางคืน แต่ก่อนเพราะผมเนี่ย100 ตันผมก็เคยย้าย150 ตันผมก็เคยย้ายแต่ก่อน ผมทำงานที่กรุงเทพ แต่ก่อนวิ่งเครื่องจักรหนักอย่างเดียว ตอนนี้พวกผมวิ่งราวข้ามราว วิ่งกังหันลม ตัวนี้ วิ่ง 40 เมตร 50 เมตร บางทีก็ย้ายหม้อแปลงไป บางทีก็มา4-5 คันรถหัวซิ่งเหลืองเหลืองอ่ะ แต่ของเขามีแต่รถเครื่องจักรหนักแม้กระทั่งรถทางมาลาดซื้อมาพวกนี้ก็รถวิ่งเครื่องหนักเครื่องจักรหนักนะ ซึ่งมาซื้อมาจากชอกันช่าง ประวัติพวกรถพวกนี้พวกผมก็รู้หมดเพราะแต่ก่อนก็วิ่งงานร่วมกันอยู่แต่ก่อนวิ่งงานร่วมกันอยู่นะแต่ถ้าจะให้ทาง กรมชลติดป้ายว่า70 ตัน 80 ตันไม่ได้ก็ทางนี้ก็ผิด ก็เลยว่าให้ติดให้เขาขออนุญาตติดป้ายว่า 30 ตัน
เราน่าจะพูดภาษาเดียวกันนะ
<laughs>
<laughs> ผมเข้าใจ
เทสจริงๆของเราวิ่งได้สบายไม่มีปัญหา เทสได้เอาเดี๋ยวไปงานต่อเลย
ให้เข้าใจเราแล้วกัน
ข่าว
ว่าเรากลัวอะไร เรากลัวว่าเราทำไปแล้วแต่ก่อนเนี้ยเราวิ่งได้70 ตันเราทำเองด้วยนะฮะเราทำเองด้วยแล้วเราไม่มีวิธีการทำที่จะรองรับ70 ตันยังไงทำไมต้องทำ70 ตันเพราะเรารู้ตัวไงว่าวัตถุดิบที่เราขนไปเนี่ยไปท่านไปดูหินเนี่ยไปดูหินว่าก้อนหนึ่งมันไม่ใช่แค่ตัน2 ตันเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราจึงทำอย่างนั้นทีนี้ของใหม่เนี่ยถ้าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้รู้ว่าของเก่าเป็นอย่างนั้น ทีนี้วันนี้เราเป็นยังไงเราพอใจฮะเรื่องปรับความโค้งให้เรา เราพอใจปรับความกว้างให้เราพรุ่งนี้เราจะได้คำตอบว่าถนนนี้แข็งแรงหรือไม่ พูดกันวันนี้ถือว่า โอเคแล้ว
ไปเดี๋ยวขอตัวนะครับ
โอเคขอบคุณ
ครับผม
ครับ
ท่าน
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ผมพูดหนักไปบ้างก็ขอโทษนะครับพูดตามตรงเพราะว่า
ครับ
พรุ่งนี้เจอ
วันนี้มันจะเป็นประวัติศาสตร์ของอนาคตว่าเราพูดอะไรไว้บ้าง
พรุ่งนี้เจอกันอีก
ได้
10 โมงเช้า
10 โมงนะขอบพระคุณท่านผมอาจจะไปหาท่านท่านอยู่ที่ไหน
อยู่ที่โครงการอุบลนะฮะข้างศาลากลาง
โอ้อยู่ใกล้
ข้างศาลากลางใหม่ครับ
เอานั่นนะโอ้เคยไปมั้ง
ครับผมครับ
ท่าน ได้ขอถ่ายภาพหมู่ ถ่ายตรงไหนดีหันหน้าทางไหนดี
ขอถ่ายรูปถ่ายรูป
Stop เลยนะ stop เลยนะพี่
เชิญทุกท่านเลย
ยาวเลย
ท่านสทด้วย
เข้ามาเลยครับพี่เข้ามาเลย
นายกเข้ามา
เข้ามาเลยครับนายกอยู่กลางเลย
พักทางทันทีตอนพี่
อยู่หน้านี่ นะครับมองกล้องผมก่อนนะครับ1 2 3 1 2 3มองกล้องผมได้เลยครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ท่านประพันธ์สบายดี
ครับ
ไม่เป็นไร